สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 30 มีนาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องกับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ หรือว่าเลขวิ่งเชียงใหม่นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม ที่ไหนฝนตกบ้างครับตอนนี้บ้านผมกำลังตกลิ้นครับผมเนาะหรือว่าที่ไหนร้อนบ้างครับผมคำแพง
ฮะ
จ้าตัวลูก
ตา
วันนี้วันอะไรครับ วันนี้วันอะไรเอ่ย วันอะไรครับ วันอาทิตย์ตัว
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ครับ
หนูชื่ออะไรครับ
คำแพง
ชื่อเด็กหญิงอะไร
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไรครับ
กับคนของแพ้ว
เด็กหญิงอะไรบอกก่อน
เด็กหญิงพิมพ์สอน
พิมพัฒสอนนามสกุล
ของแพ้ว
ผ่องแผ้วโอเค เก่งมากเลย นี่ครับคำแพง
เพราะฝนตกอยู่
ฝนตกอยู่ใช่ลูก แล้วคำแพงวันอ้วนนี้ เลือกตัวไหนบอกพ่อหน่อยสิ บอกหรือเปล่า เลขออกตัวไหนบอกพ่อหน่อยสิ ครับคำแพง ผมยุ่งนะครับผมเนาะตอนนี้น้ำไม่อาบยังไม่อาบเลย
เลขอะไร
เลขอะไรบอกพ่อหน่อยสิ
มีเลขอะไรบ้าง
ไม่บอกเลย เพชรหนางจำหม่ำอยู่ครับผมเนาะคำแพง นี่ครับบ่ค่อยสบายครับเนาะคำแพงก็เจ็บคอครับผมบ่ค่อยสบาย
มีเลขอะไรบ้าง
ไม่สบายทั้งครอบครัวครับตอนนี้ครับที่บ้านครับ เจ็บคอทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกครับผมเนาะ นับ one two three พ่อฟังหน่อยสิ
One
นับนิ้วด้วยนับนิ้วด้วยไม่ใช่พูดเฉย
two
นับ one เด้า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเค เยี่ยมเก่งมากครับผมเนาะมาครับผม เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับ มาเอาแนวทางเลขวิ่งเชียงใหม่ หรือว่าเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ เมื่อก่อนนี่ก็ถือว่าโด่งดังมากครับผมเนาะกะ งวดนี้เพิ่นว่าให้ทีเดียวในพหัสบนล่างครับผมเนาะปกติเพิ่นจะให้ว่ามาให้ว่า เลขวิ่งเชียงใหม่ล่าง เลขวิ่งเชียงใหม่บนนะครับ แต่ว่างวดนี้ครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัสเอาเป็นว่างวดนี้นะ พี่สรุปบนล่างให้เลยนะ งวดนี้มั่นใจมากครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมากครับผม ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูที่ผม เหมาลอตเตอรี่ก่อนดีกว่าครับนี่ครับผมเหมาลอตเตอรี่ครับเนาะ7007 เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ7007 ตัวเดียวไม่เอาตัวอื่นครับผมเนาะ นี่ครับ7007 ตัวเดียวเน้นๆครับเพราะว่าครับผมเนาะเพราะว่าเลขผม นี่ครับ ล่าง 0307 นะครับเน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ แล้วก็บนนะครับนี่ครับ080900ครับแล้วก็สรุปบนล่างครับสรุปบนเด่นที่0ครับ09ตัวเดียวครับล่างเด่นที่0เหมือนกันนะครับ07ตัวเดียวนะครับมักกะตามได้ครับผมเนาะบ่มักกะพานทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ งวดนี้อย่าลืมครับผมเนาะรีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับคนละใบ2ใบครับ7007นะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ มาบอกบุญ FC ทางช่องก่อนแป๊บหนึ่งครับผมบอกบุญ FC ทางช่องก่อนนะครับเผื่อมี FC ทางช่องครับผมเนาะอยากร่วมทำบุญกับวัดประจำหมู่บ้านผมครับนั่นก็คือครับ วัดพุทธรักษาวิมุกตารามนะครับนี่ครับผมเนาะบอกบุญ FC ทางช่องครับ เผื่อมี FC ทางช่องสนใจร่วมทำบุญกับผมนะครับที่วัดป่าประจำหมู่บ้านผมครับนี่ครับ วันที่ 11 ถึง 12 เมษายนนะครับ 11 ถึง 12 เมษายนนะครับนี่ครับผ้าป่าสามัคคีครับผมเนาะ เพื่อร่วมสร้างศาลาการประเรียนครับผมหรือว่าปฏิสังขรณ์ครับผมเนาะศาลาการประเรียนครับนี่ครับ มีน้อยทำน้อยมีเยอะทำน้อยครับไม่มีครับผมเนาะแค่คิดก็เป็นกุศลแล้วครับ ครับ ถ้า FC ท่านใดครับผมเนาะ นี่ครับผม อยากร่วมทำบุญกับผมนะครับ ทักไลน์มาที่ 0652417438 แล้วก็ 0653418836 นะครับ ทั้ง2เบอร์ครับผมเนาะ มาครับผมพา FC ทางช่องครับผมมาเอาแนวทางเลขวิ่งเชียงใหม่หรือว่าเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับเมื่อก่อนนะครับผมตอนนี้เปลี่ยนเป็นเลขวิ่งเชียงใหม่นะครับงวดนี้เลขวิ่งเชียงใหม่ให้มาครับบนเด่นที่0กับ9ครับชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ906ครับตัดเล่น2ตัวครับ9006แล้วก็96ครับ ล่างครับเด่นที่7รอง3ครับ ไม่ใช่เด่น7กับ3 71 79แล้วก็30นะครับ เลขวิ่งเชียงใหม่นะครับ เลขวิ่งเชียงใหม่ งวดนี้ก็ถือว่าได้ซามาครับผมเนาะปกติเพิ่นจะได้มาตั้งแต่ต้นงวดครับผมแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาซาครับผม เลขวิ่งเชียงใหม่ครับหรือว่า เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมเนาะเจ้าเดียวกันครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับเลขวิ่งเชียงใหม่ครับ นี่ครับ บนครับ0กับ9ครับ บนเด่นที่0กับ9ครับให้มาชุด3ตัวเม็ดเดียวครับนั่นก็คือครับ906นะครับ ตัดเล่น2ตัวครับ9006แล้วก็96นะครับ ส่วนล่างครับล่างให้มา3คู่ครับ ล่าง7กับ3นะครับ ล่างเด่นที่7กับ3ครับจับคู่ให้ มี71 79แล้วก็30นะครับ71 79แล้วก็30นะครับ ก็ถือว่างวดนี้ ให้มาหน่อยคู่แม่ครับผมเนาะ ปกติครับผมจะให้มาบน4คู่ล่าง4คู่ครับผมแต่ว่างวดนี้ให้มาหน่อยครับนี่ครับเอาเป็นว่า ดูคลิปเดียวจบครับผมเนาะเป็นแจงข่าวแม่ครับผมปกติจะให้มาเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่บนอย่างเดียวเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวแบบนี้นะครับแต่ว่างวดนี้เพิ่นโมวางครับผมเนาะก็เลยว่าบอก FC ทั้งเรื่องนะพหัสพี่ขอสรุปตัวเดียวเลยนะสรุปครั้งเดียวเลยนะ นี่ครับผมเนาะเป็นแจงข่าวมาครับ 1/4/68 ครับเลขวิ่งเชียงใหม่นะครับบนเด่นที่0กับ9ครับเด่นที่0กับ9ครับ ชุด3ตัวเม็ดเดียวครับ906ครับตัดเล่น2ตัวครับ9006แล้วก็96ครับ ล่าง3กับ7นะครับ71 79แล้วก็30ครับ กระสุดท้ายนี้ครับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ